วันนี้เรามาคุยเรื่องแบบผู้ชายผู้ชายกันนิดนึงดีกว่า ผมเชื่อว่ามันเป็นปัญหาโลกแตกที่ผู้ชายอย่างเราๆเนี่ยนะ โดยเฉพาะผู้ชายที่เข้าวัยเลขสี่เหมือนผมเนี่ยปฏิเสธไม่ได้แน่นอน อะไรอะไรมันก็ไม่เหมือนเดิม ร่างกายเนี่ยมันไม่แข็งแรงอ่ะ มันไม่ฟิตเหมือนตอนหนุ่มๆทำอะไรก็เหนื่อยง่าย เพลียง่าย เวลาหลับพักผ่อนเนี่ยก็หลับไม่สนิท และที่สำคัญมันขาดความมั่นใจไปเยอะจริงๆ ใจมันไปแต่ร่างกายมันไม่ไป นั่นมันเป็นปัญหาใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังเข้าใจในสิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่ ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป เพราะว่าวันนี้ผมมีตัวนี้ครับ iBooks Black Max นี่คือวิตามินที่จะมาช่วยบำรุงสมรรถภาพชายอย่างเราเนี่ยโดยเฉพาะนะครับ ในหนึ่งกระปุกนะฮะนี่เลยหนึ่งกระปุกแบบนี้นะครับผมทานได้หนึ่งเดือนเต็มๆนะครับวันละเม็ดเท่านั้นเองสามารถทานต่อเนื่องกันอย่างยาวๆได้เลย แค่กระปุกแรกเนี่ยเราก็จะเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงแล้วว่าร่างกายของเรานั้นมีความสมดุลที่ดีขึ้น หลับลึกขึ้น มีความแข็งแรงขึ้น ตื่นมาเนี่ยมีความเฟรชกระปรี้กระเปร่า และที่สำคัญกลับไปฟิตเหมือนตอนหนุ่มๆเรื่องความมั่นใจเนี่ยกลับมาเต็มร้อยจริงๆ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังเจอปัญหาอยู่อย่ารอช้าตัวนี้เลยครับ iBooks Black Max ลองดู